สวัสดีครับวันนี้ผมได้คุยกับแม่แต้มครับ ผมฟังความฝันแล้วบางเทื่อก็คิด คิดตามครับ คิดนำหลายหลาย เพิ่นฝันว่างวดนี้ครับผมได้ไปขอขมาศพ ไปขอขมาศพคนแก่ ไปขอขมาศพผู้เฒ่า อยู่ในบ้าน แต่ แกไม่รู้ครับว่าเป็นบ้านใคร แต่ว่าคนที่ว่าเสียชีวิตไปน่ะ แกรู้แค่ว่าเป็นคนแก่ที่ว่ามีอายุพอสมควรแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับบ่ฮู้ว่าเสียชีวิตเพราะหยัง แกรู้แค่ว่าไปขอขมาศพ แล้วแม่ แต้มครับ แกก็ไปนั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้แบบฟูมฟายเลย เหมือนกับตัวเองเสียใจมากๆในความฝัน แม่แต้ม เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นฮ้องไห้ จนตื่น ตัวเลขเนี่ย ผมพยายามถามเราว่า แล้วตัวเลขเนี่ยแม่ตี้เลขมาจากไสในเมื่อคนแก่ก็ไม่รู้ว่าใครตาย บ้านหลังนั้นที่ว่าไปก็ไม่รู้ว่า เป็นบ้านใคร แล้วแม่ตีจากเลขอะไร แม่แต้มครับ แกบอกว่า แกตีจากบ้านเลขที่บ้าน ตัวเองที่ว่าไปนอน เลขที่บ้านครับ ที่ว่าแม่แต้มครับไปนอนครับ คือเลขที่บ้านสองหกแปด คือในความฝันคือแกไม่รู้นะว่าแกไปขอขมาศพใคร บ้านหลังนั้นคือเป็นบ้านของใคร คือแกไม่รู้เลย แต่แกไปนอนบ้านหลังหนึ่ง วันคืนที่แกฝัน คือบ้านเลขที่คือสองหกแปด แต่แม่แต้มครับ เป็นคนที่ว่าซื้อเลข ถ้ามีคนตายมันก็ต้องติดศูนย์ แกก็เลยจะซื้อสองศูนย์แปด แกก็จะซื้อไปซื้อเลขสองเก้าแปด เลขที่แม่แต้มครับ คือแกฝันเนี่ยเลขที่บ้านตัวเดียวครับ คือสองหกแปด แล้วแกแค่จะไปซื้อเพิ่มเติมก็คือสองศูนย์แปด สองเก้าแปด นี่คือเลขที่ว่าแกจะไปซื้อเพิ่มเติม แค่นั้นครับ แกจำในความฝันได้แม่นมากก็คือแกไปขอขมาศพ แล้วแกก็ร้องไห้ให้กับศพ แต่แกไม่รู้ว่าศพนั้นเป็นศพใคร บ้านหลังนั้นคือเป็นบ้านใคร แต่แกตื่นขึ้นมาครับ แกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ร้องไห้ในความฝัน แล้วก็ตื่นขึ้นมาตัวเองก็ร้องไห้ แกก็เลยจะซื้อบ้านเลขที่ สองหกแปด สองศูนย์แปด และก็สองเก้าแปด แต่ว่าบ้านเลขที่ บ้านก็คือ สองหกแปด ตัวเดียวครับ แต่แกก็บอกว่า มีความมีคนตายอยู่ในบ้านฮ้องไห้ แกก็เลยจะซื้อเพิ่มเติมคือ สองศูนย์แปด สองเก้าแปด แล้วแต่นะครับว่าเราจะซื้อเลขอะไร แกเนี่ยบอกตอนแรกกับผมว่าแกจะซื้อตัวนี้ตัวนี้ สุดท้ายครับ แกเหมือนกับว่าตัวเองเหมือนจะวิ่งนะ เหมือนจะวิ่งเลย อย่างเช่นว่า สองหกแปด สองศูนย์แปด สองเก้าแปด สองเจ็ดแปด คือบอกว่าถ้าใครวิ่งได้ก็วิ่งแต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็แล้วแต่แต่ว่า ตัวเดียวไม่เดียวเลยทุกคนไปซื้อเลยคือสองหกแปดบ้านเลขที่นั้น ผมคิดว่าอาจจะมาเหมือนกับของยายนกก็ได้ครับแกฝันว่าบ้านหาย หลายคนคิดว่าฝันไม่สำคัญฝันแปลกๆที่ไหนได้ครับออกสามตัวเลยงวดนี้ครับแม่แต้มครับแกบอกว่าแกฝันจำได้แม่นมากแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นศพใครบ้านใคร แต่ว่าบ้านหลังนั้นที่แกฝันคือสองหกแปด หรืออาจจะมาเป็นสองศูนย์แปด สองหกแปดบ้านเลขที่ถ้ามีคนตายก็ต้องเป็นศูนย์หกแปด แต่ว่าบ้านนั้นไม่มีคนตายนะแค่แกฝันเฉยๆครับ แต่ถ้าเป็นผมเนาะ ถ้าสองหกแปดบ้านเลขที่ ถ้าหากว่าให้ผมพิจารณาเหมือนกันกับของยายนก สองหกแปดถ้าฝันว่าคนตายผมจะเป็นผมนะผมจะใส่ศูนย์หกแปด หรือสองหกเก้า แต่ว่าบ้านที่มีคนตาย ถ้าบ้านมีคนตายมันก็ต้องซื้อรถเป็นหนึ่งหกแปด แต่อันนี้คือบ้านไม่มีคนตายแค่ฝันเห็นคนตายเฉยก็ต้องเป็นศูนย์หกแปด แน่นอนอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะแค่นั้นเองครับนี่คือ หลายๆคนครับไม่ต้องไปเอาเยอะก็ได้ครับเอาแค่สองหกแปด แล้วก็วิ่งเลยครับแค่นั้นเองนี่คือฝันของแม่แต้มเราเคยฝัน เคยฝันเลข อ่า เลขอะไรที่ว่าผีตายโหงครับที่ว่าเก้าศูนย์เก้าครับสามตรงตรงเลยนะนั่นแหละคือความฝันของ แม่แต้ม มือนี้ครับแม่แต้มแกก็พูดกับผมเรื่อง อยากได้ตุ้มมงคล เหมือนกับทั่วไปกับทุกคนครับแกก็อยากได้บูชาเนาะ เพราะว่าของมงคลที่ว่าจะได้ไปเนี่ยคือ ยี่สิบท่านแรกเนี่ยแกแทบจะหมดแล้วครับ แต่ว่าแม่แต้มแกก็เลยว่า อยากขอเช่าบูชากับกบนาบ้างเหลือไหม ผมก็บอกว่า มีอยู่ครับได้อยู่ แกอยากไปเช่าบูชาบ้าง แม่แต้มแกฝันเลขสามตัวเนี่ยมาหลายงวดแล้วนะครับมาหลายงวดแล้วก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเว้นเว้นบ้างครับ แกก็ดูคลิปของผมอยู่นะแกก็ดูคลิปประจำกับของผมนี่แหละแกก็ดูว่า กบนาเนี่ยก็ถูกบ่อย ก็ถูกอยู่ครับ บางคนก็ว่าบ่ผมบ่ถูกบางคนก็ว่า ถูกหลังจากเลขออก ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ ไม่ไม่ว่าอะไรเนาะแม่แต้มแกดูคลิปเป็นประจำแกจะรู้ว่าเลขที่ว่าผมนำเอามาเล่าเนี่ยมันเข้าจริงๆครับบางครั้งถ้าหากว่าตรงงวดเนี่ยผมบอกเลยครับว่าถ้าหากว่าเลขไหนที่เข้าเลขสามตัวตรงงวดน่ะนั่นแหละผมถูกแท้ แต่ถ้ามี เลขที่เข้าสามตัวแล้วมันออกย้อนหลังครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกัน นะครับสังเกตแค่นั้นเลยครับ แต่ถ้ามันตรงงวดนั่นแหละคือผมถูกแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันออกย้อนหลังแล้วมันถูกสามตัวตรงๆคือผมไม่ถูกนะผมก็บอกว่าผมไม่ถูกถ้าบอกไม่ถูกก็ไม่ถูกครับแต่ถ้าบอกถูก ก็จะบอกถูกครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าถูกจำนวนเท่าไหร่แค่นั้นครับ แม่แต้มครับมือนี่เล่ากับได้เบิ่งคลิป ตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวง เราเห็นล่ะเรากับมักเลยครับสะดุดตาเลยสวยจังเลยกบหน้าคืองามแถว่าคืออยากได้มาบูชาแถบ คือบางเทื่อก็ จะเรียกว่าบูชาได้ไหมแล้วแต่ความเชื่อนะครับเนาะสำหรับผมเนี่ยคือผมบูชาในหิ้งพระมาเกือบห้าปีเนี่ย นั่นแหละเวลาผมก็เอามาห้อยคอแต่ถ้ามาห้อยคอน่ะแสดงว่ามันก็มันก็ต้องเป็นของบูชาอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้ถืออะไรมากมายนะครับมันเป็นของมงคลเนาะของมงคลของหลวงปู่สวง เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเป็นของมงคล ก็มีแต่ของมงคลเลยครับที่ว่าห้อยอยู่เนี่ย ทำไม หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเน็บนิดนึงครับ ไม่ให้ทุกคนดูสร้อยนะให้ทุกคนดูตรงนี้ทำไมถึงว่าเรียกมงคล เนี่ย ดินปู่ก็อยู่นี่ ข้าวปู่ก็อยู่เนี่ย ผ้าปู่ก็อยู่เนี่ย เงินกับทองก็อยู่นี่ครับทุกอย่างเป็นของมงคลของหลวงปู่สวงทั้งหมดเลยครับ นี่ครับข้างหลังอันนี้เป็นข้าวสาร มะลิเม็ดงามๆเลยครับนี่กับจีวรของหลวงปู่สวง เป็นจีวรที่เราที่ว่าห่มให้กับหลวงปู่สวงนะครับบอกแม่นว่าผมไปเอาจีวรซุมสี่ซุมหามามาใส่ไม่ใช่นะครับนี่คือเป็นจีวรของหลวงปู่สวงแท้ๆเลยนะครับนี่ผมแค่อยากบอกซื้อ แค่นั้นแหละ มันก็เลยกลายเป็นของมงคลหลวงปู่สวงจริงๆคือผมถือผมก็ถือมาหลายปีอยู่แล้วทำให้ผมได้โชคบ้างเนาะก็ขึ้นอยู่คนถือบ้างหลายคนทักมาครับสอบถามได้นะครับ จะสอบถามได้ อาจจะรุ่นยี่สิบท่านแรกบางคนอาจจะลุ้นไม่ทัน ก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้ลอง บูชาไป เสริมดวงครับเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นดวงค้าขายหรือดวงการทำมาหากินหรือว่าอย่างอื่นก็ได้ครับไม่จะเป็นแค่เสริมดวงถูกเลขก็ได้แต่ถ้าเอาไปแล้วบ่ถูกเลขแต่เราได้โชคลาภจากการทำงานค้าขาย ก็อีกแบบหนึ่งกันหลวงปู่เราสอบคนทำมาหากินครับ กับบ่มีหยังครับนี่คือเป็นเลขของแม่แต้มให้ทุกคนลองพิจารณาครับขอขมาศพ แล้วคิดว่าเลขน่าจะอยู่ดีนะครับอาจจะออกมาเหมือนกับของยายโนก็ได้ขอบคุณในไลฟ์สวัสดีครับ